สวัสดีครับ พบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับ ก็เราจะมาพูดถึงเรื่องไก่เชิงกันนะครับ ก็ไก่เชิงในมุมมองของหลายๆ คนก็ น่าจะคล้ายๆกันหมดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องไก่เชิงว่ามันมีลักษณะเด่นเป็นยังไงกันนะครับ ก็จัดว่าเป็นไก่เชิงแบบไหนคือไก่เชิงนะครับ โอเคครับไก่ก็พูดกันไปว่าไก่ก็มีหลายสายพันธุ์เนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องไก่เชิงกันก่อนเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกันว่าไก่เชิงเป็นยังไงกัน เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะมาพาเพื่อนๆมาดูกันว่า ไก่เชิงมีรูปร่างลักษณะหน้าตากันเป็นแบบไหนกันนะครับ อันดับแรกเลยเราจะไล่จากหัวก่อนเนาะ ไก่เชิงเนี่ยจะเป็นไก่หน้าใหญ่ ๆ นะครับ หน้าเรียวๆก็มีเหมือนกัน ลักษณะเด่นๆมันเลยคือหน้ามันก็จะแบบย่นๆใหญ่ๆหน่อยน่ากลัวน่ากลัวหน่อยเนาะหัวโตๆหน่อยประมาณนี้ แล้วก็หงอนเนี่ยหงอนมันเนี่ยก็จะติดกระหม่อมนะครับ ไก่ถ้าเป็นไก่เชิงหรือไก่ชนไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่หงอนจะติดกระหม่อมทั้งหมดนะครับ จะไม่มีหงอนเด่นะ แล้วก็ ลักษณะปากเนี่ยมันจะมีทั้งเป็นปากปกติ แล้วก็เป็นปากแบบทรงนกแก้วนะครับเขาเรียกปากนกแก้วเนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็รองลงมาก็คอนะครับก็จะเป็นไก่ คอสมส่วน คอใหญ่เท่ากับหัวนะครับ ไก่พวกไก่เชิงเนาะ ลักษณะคอกับหัวก็จะพอปริมาณก็จะพอๆกันใหญ่พอๆกันนะครับ จะไม่ใช่หัวโตแล้วก็คอเล็กประมาณนี้อย่างนี้ไม่ใช่ครับเป็นไก่คอใหญ่ แล้วก็ หัวก็ใหญ่ประมาณคอประมาณนี้ แล้วก็มา ลักษณะทางตัวของไก่เชิงเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้คือไก่เชิงเนี่ยเป็นไก่จับสองท่อน ก็คือจับแล้วบานหัวบานท้ายนะครับ พอนึกสภาพออกไหมเหมือนกับจับมะละกอครับ จับมะละกอไปปุ๊บแล้วก็มันก็จะมีเลยมือไปด้านบนเลยมือไปด้านล่างก็ประมาณนั้นเขาเรียกว่าจับบานหัวบานท้ายจับสองท่อน ไก่เชิงหุ่นจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ ไก่เชิง บาบูเกล็ดของมันนะครับ เกล็ดแข้งเกล็ดขามันเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย ไก่เชิงเนี่ยจะเป็นเกล็ด แข้งเหลี่ยมนะครับ ก็พูดตรงๆกันแบบนี้ที่เพาะๆมาเนาะที่เลี้ยงๆมาในซุ้มก็ที่เจอมาก็ส่วนใหญ่ไก่เชิงจะเป็นไก่แข้งเหลี่ยมนะครับ แข้งกลมๆไม่ค่อยมี อาจจะมีแต่มีน้อยครับ แต่ว่าหลักๆเลยมันจะเป็นแข้งเหลี่ยม แข้งเหลี่ยมแล้วก็เป็นเกล็ดมังกรครับ เกล็ดมังกรตรงนี้ก็จะเป็นพวกนิ้วมังกรก็คือว่าเกล็ดมันจะนูนๆขึ้นมานะครับ ดูน่ากลัวน่ากลัวประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นเดือยคุด พวกนี้ก็จะเป็นตระกูลไก่เชิงกัน ก็รูปร่างลักษณะไก่เชิงก็ประมาณตามที่ผมบอกไป ส่วนสีนะครับ สีก็จะมีหลักๆเลยก็เป็นเหลืองหางขาว ก็ไก่ในพระนเรศวรนะเหลืองหางขาวที่เขาคุยกันว่าไก่สมเด็จพระนเรศวรเป็นเหลืองหางขาว พวกนี้ก็จัดเป็นตระกูลไก่ไทยไก่เชิง แล้วก็ประดู่หางดำประดู่หางขาว ไก่ดอก พวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นสีไก่เชิงทั้งนั้น ก็เอาง่ายๆจุดสังเกตถ้าเป็นไก่เชิงเนี่ยเราไปถึงปุ๊บเนี่ยเราดูหน้าดูตาเนาะสำหรับคนที่เล่นไก่เป็นอยู่แล้ว ก็จะมองออกทันทีว่า อ๋อรูปร่างลักษณะแบบนี้คือไก่เชิงนี่เอง ก็สังเกตไม่ยาก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งภาพตัวอย่างไว้ให้เพื่อนๆดูว่ารูปร่างลักษณะไก่เชิงอ่ะเป็นแบบไหนเป็นแบบไหนกัน ก็อธิบายกันคร่าวๆก็ประมาณนี้ แล้วก็หลักๆเลยไก่เชิงเนี่ย น้ำหนักมันจะเยอะ มันจะอยู่ประมาณ2โล5ถึง3โล5ประมาณนี้ เล็กกว่านี้ก็มีนะครับ ก็เวทไก่เชิงก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ แล้วก็หุ่นมันเนี่ยจะเป็นลักษณะ เก้งก้างหน่อย จะลอยๆใหญ่ๆเขาเรียกว่าสูงใหญ่ ประมาณนี้ ก็คือน้ำหนักก็อยู่ราวๆประมาณ2โล5ถึง3โล5ลักษณะหุ่นก็เป็นสูงใหญ่ นะครับ ก็อธิบายกันคร่าวๆแบบนี้ เดี๋ยวยังไงพูดขาดตกหล่นไปยังไงก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ พอดี ก็ พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็พูดให้เพื่อนเข้าใจก็ประมาณนี้เฉยๆเนาะ ก็ลืมพูดไปอยู่อย่างหนึ่งคือไก่เชิงเนี่ย มันมีหลายสายพันธุ์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ เป็นพวก ไก่เชิงจากภาคเหลืองหางขาวจากพิษณุโลก แล้วก็จะเป็นพวกไก่ จากทางภาคกลางก็จะเป็นโซนพวกพนัส พวกนี้ก็จัดเป็นไก่เชิงนะ แต่พวกนี้ก็อยู่ที่ว่าจะเป็นเชิงก๋อยหรือว่าเชิงไทยโบราณแค่นี้เอง แล้วก็ไก่จาก ตราดทางนู้นก็เป็นพวกไก่เชิงเหมือนกันแต่เป็นเชิงก๋อยหรือเปล่า ก็ระหว่างสายพันธุ์ก๋อยกับเชิงเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ที่คาบเกี่ยวกันเนาะ แต่เราก็อธิบายคร่าวๆว่าต้นกำเนิดมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ไก่เชิงเนี่ยเชิงชนมันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบว่า2ปีก2คอ ไล่หลังคอทุบดีประมาณนี้ ไก่เชิงเนี่ยมันจะเป็นไก่ที่เชิงดีนะครับ เชิงดีคือ ล็อกคอตีลูกหลังคอชัด ล็อกซ้ายขวาเลยถนัดสองข้าง พอเสียเปรียบปุ๊บเข้าปีก มัดปีกสองข้างได้เลย มัดปีก ทุบหลังอย่างนี้ก็ได้ ส่วนใหญ่ไก่เชิงจะไม่กัดตัวตีนะครับ ต้องพูดอย่างนี้นะ ที่เรียกว่าไก่เชิงหรือไก่ไทยเนี่ยมันจะไม่ค่อยกัดตัวตี มันจะแค่ว่าเป็นไก่ใช้กำลังบดบี้ขยี้ ให้คู่ต่อสู้มันเปรี้ยลงไป แต่ว่ามันจะไม่กัดตัวตีหรือมันจะไม่ทุบหลัง หรือมันจะไม่ประมาณนี้คือไม่กัดแล้วกัน ไม่กัดทุบแล้วกัน ก็เข้าใจกันง่ายๆ ก็ไก่เชิงก็จะมีกัน คร่าวๆประมาณนี้ที่ลักษณะของไก่เชิงเนาะ อ่ะเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าไก่เชิงหน้าตาเป็นแบบใดแล้วกันเนาะ ก็สำหรับคนที่เคยเห็นไก่มาแล้วก็หรือเคยเล่นเล่นไก่อยู่แล้วก็เข้าใจอยู่แล้วว่าไก่เป็นยังไง หรือสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเลยว่าไก่เชิงเป็นแบบไหนก็ ลองไล่ดู ลองดูคลิปนี้ดูว่าคุณจะเข้าใจมากขึ้นแค่ไหน แต่ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยเนาะว่า อาจจะพูดได้แล้วอธิบายได้ไม่ค่อย เก่งได้เท่าไหร่ ก็ได้ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวยังไง EP หน้า เดี๋ยวเรามาตามมาชมไก่พม่ากันว่าไก่พม่าเป็นยังไงกัน